MoonQueen
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoonQueen Channel วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่องมัธยมบ้านเฮาตอนที่ 11 ตอนพุทธศาสนา หลังจากที่งานจบลงครูวราพรก็ได้ขอบคุณพลอยที่มาช่วยวันนี้เพราะถ้าไม่ได้พลอยกับเจิด งานนี้จะต้องพังแน่ๆ ซึ่งพลอยเองก็เต็มใจที่จะมาช่วย เจิดที่เอาแต่มองพลอยก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่คนเดียว ตุ๊กตาเห็นแบบนั้นก็เลยแซวว่ารักเขาก็รีบไปบอกเขาสิ เดี๋ยวก็โดนหมาคาบไปกินก่อนหรอก สักพักก็มีสายเรียกเข้าโทรมาหาครูวราพร จากนั้นครูวราพรก็รีบมาหาบักบอยที่โรงพัก พอบักบอยมาเห็นครู มันก็ขอให้ครูวราพรช่วยพามันออกไปหน่อย แล้วต่อจากนี้ไปมันจะกลับตัวไปเป็นคนดี ครูวราพรก็อยากจะช่วย แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะคนที่ผิดก็ต้องได้รับโทษที่ทำ บักบอยมันก็ร้องไห้ไม่อยากติดอยู่ในนี้ มันรู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป ตัดมาที่พลอยกำลังนั่งรถกลับบ้าน ทางโรงพยาบาลก็ได้โทรมาแจ้งเรื่องของแม่พลอย พลอยได้ยินแบบนั้นก็ร้องไห้ออกมาอย่างหนัก เจ๊ก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น พลอยก็บอกว่าแม่ของเธอได้เสียไปแล้ว ในวันงานของแม่พลอย เจิดกับเจ๊ก็ได้มาแสดงความเสียใจกับเธอ พร้อมกระเป๋าแคนไปด้วยพลอยยืนถือรูปของแม่ และบอกลาแม่เป็นครั้งสุดท้าย ว่าแม่ไม่ต้องเป็นห่วงเธอกับน้อง แม่ไปอยู่บนสวรรค์กับพ่อนะ หลังจากที่พลอยเอารูปแม่มาวางไว้ข้างรูปพ่อ ตอนนี้พลอยไม่เหลือใครแล้ว นอกจากน้องสาวของเธอที่ตอนนี้ไปอยู่กับน้าครูวราพรที่มาหาพลอยที่บ้านก็เข้ามาปลอบใจพลอย และบอกว่าครูจะรับเลี้ยงพลอยกับน้องเป็นลูกเอง จากนั้นพลอยก็เก็บเสื้อผ้าของเธอเพื่อย้ายไปอยู่กับครูวราพรที่บ้านตัดมาที่บ้านของนิด นิดที่นอนหลับอยู่ แม่ก็ถามกับครูเอกว่าจะส่งนิดไปบำบัดจริงๆหรอ ครูเอกก็บอกว่าถ้าไม่ส่งนิดไป เดี๋ยวสักวันนิดก็จะต้องกลับมาทำไม่ดีอีก แล้วถ้านิดหาย ครูเอกก็จะให้นิดย้ายโรงเรียน แม่ของนิดก็เลยโทษตัวเอง ว่าที่นิดต้องเป็นแบบนี้ก็เพราะพวกเขาผิดเองที่ดูแลนิดไม่ดี นิดได้ยินแบบนั้นเธอก็นอนร้องไห้ออกมาตกดึกในคืนหนึ่งเฟิร์นก็ได้มาหาไอ้สิงที่รีสอร์ทซึ่งไอ้สิงมันก็ได้จ้างเธอให้มาอยู่ด้วยกันคืนนี้ ไอ้สิงมันก็ไม่รอช้า รีบเข้าไปโบบักกับเฟิร์นทันที หลังจากที่เสร็จภารกิจไอ้สิงมันก็เดินออกจากห้องไป แต่แล้วมันก็ให้ลูกน้องของมันอีก2คนเข้ามาหาเฟิร์นต่อ เฟิร์นก็ร้องขอความช่วยเหลือแต่ก็ไม่มีใครได้ยินเช้าวันรุ่งขึ้น เฟิร์นกลับมาบ้านแล้วเข้าไปกอดยายของเธอทันที ซึ่งยายก็เป็นห่วงเฟิร์นมาก เพราะเฟิร์นหายไปตั้งหลายวันไม่ยอมกลับมาบ้านเลย เฟิร์นก็ได้ขอโทษยายที่เธอทำตัวแบบนี้ตัดมาที่ผอ.ก็ได้มีแมวมองที่สนใจเจิดมาหา เพื่อมาชวนเจิดให้ไปเป็นนักร้องในค่ายของเขาผอ.ก็บอกว่าเรื่องนี้มันก็ขึ้นอยู่กับตัวของเจิดเองว่าเจิดจะไปไหม แมวมองคนนั้นก็หัวเราะออกมา บอกว่าผลประโยชน์ที่จะได้รับ มันจะทำให้ชีวิตคนคนหนึ่งเปลี่ยนไปได้เลยผอ.ก็เลยบอกให้แม่บ้านประกาศเรียกชื่อของเจิดมาพบ ระหว่างทางที่เจิดกำลังจะไปพบผอ.บักเตยที่นั่งหน้าเศร้าอยู่ พอเห็นเจิดเดินผ่านมา พวกมันก็พากันยกนิ้วให้เจิดเป็นแถว ทำให้เจิดรู้สึกงงมาก หลังจากที่เจิดมาถึงและกำลังจะนั่ง แมวมองก็บอกว่าเดี๋ยว แล้วเขาก็เดินมาต้อนรับเจิดอย่างดี จากนั้นผอ.ก็ได้บอกเรื่องนี้ให้เจิดฟังว่าเขาอยากจะให้เจิดไปเป็นนักร้องในค่ายเจิดก็งงว่าเขาเนี่ยหรอจะได้เป็นนักร้องแมวมองก็บอกว่าใช่แล้วเสียงแบบนี้หน้าตาแบบนี้ผมหามานานแล้วครับเจิดก็ถามต่อว่าผมต้องทำยังไงบ้างครับแมวมองก็เอาเอกสารมาเพื่อให้เจิดเซ็นเจิดหยิบเอกสารขึ้นมาอ่านแล้วมองขึ้นมาข้างบนดูเหมือนว่าเจิดกำลังจะคิดอะไรบางอย่างพวกแมวมองและผอ.ก็สงสัยว่าเจิดกำลังมองหาอะไรอยู่ซึ่งเจิดก็ได้คิดถึงพลอยและช่วงเวลาที่เขาได้ร้องเพลงอยู่ที่นี่สุดท้ายเจิดก็ตัดสินใจที่จะไม่เซ็นมันทำให้แมวมองโมโหมากและต่อว่าเจิดไปเป็นชุดเพราะนี่คือโอกาสดีๆที่หายากมากผอ.ก็ถามเจิดเพื่อความแน่ใจว่าเจิดคิดดีแล้วใช่ไหมเจิดก็บอกว่าเขาอยากจะอยู่กับเพื่อนและวงดนตรีของโรงเรียนแค่นี้ก็มีความสุขแล้วทั้งสองคนได้ยินแบบนั้นก็เดินจากไปทันทีวันหนึ่งเจิดก็ได้มาหาลุงลำแคนและขอบคุณลุงที่ช่วยสอนเขาจนร้องเพลงได้ตัดมาที่เฟิร์นที่นั่งเสียใจเรื่องวันนั้นอยู่บักเตยก็ได้แวะมาหาเฟิร์นที่บ้านเฟิร์นเห็นแบบนั้นก็รีบเข้าไปกอดทันทีเพราะเธอรู้สึกเสียใจมากๆกับเรื่องที่เกิดขึ้นตกดึกครูเอกก็มาอยู่ที่รีสอร์ทเพื่อรอโบบากับสาวพานลงที่คอยหาสาวมาให้ครูเอกก็บอกให้ครูเอกเตรียมตัวได้เลยครูเอกก็พร้อมมากแถมโชว์สเต็ปแบบปรมาจารย์ไปหนึ่งทีพอสาวสวยเดินเข้ามาในห้องครูเอกก็เอาเงินค่าจ้างให้และบอกว่าให้เธอไปล็อกประตูแต่แล้วก็มีตำรวจเดินสวนเข้ามาทำให้ครูเอกถูกจับข้อหาแอบกินเด็กเช้าวันต่อมาผอ.ก็ได้เอาเรื่องนี้มาบอกกับนักเรียนในชมรมและบอกว่าชมรมดนตรีจะถูกยุบวงตั้งแต่วันนี้เนื่องจากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยดีขึ้นทำให้เด็กนักเรียนหลายคนพากันเศร้าบักเต้ยมันก็เสียใจมากเขารับไม่ได้ที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเพราะการเล่นดนตรีคือชีวิตของเขาจากนั้นพวกพลอยก็มานั่งคุยกันว่าจะยังไงต่อดีเจอก็ปลอบใจทุกคนว่าไม่เป็นอะไรหรอกถึงจะไม่มีวงแต่ความรักในการร้องเพลงของพวกเราก็ไม่ได้หายไปไหนขอแค่เราได้ร้องเพลงให้พลอยฟังเราก็มีความสุขมากแล้วพวกตุ๊กตาได้ยินแบบนั้นก็พากันแซวเจิดใหญ่ที่เห็นเจิดพูดจีบพลอยหลังเลิกเรียนเจิดกับพลอยก็ได้มานั่งเล่นอยู่ด้วยกันเจิดก็ได้เอาสร้อยของแม่เขาให้กับพลอยไปพอเจิดอยากจะให้พลอยเป็นคนเก็บไว้พลอยก็ถามว่ามันจะดีหรอเจิดมันเป็นสร้อยของแม่เจิดนะเจิดก็เลยใส่สร้อยให้กับพลอยและบอกว่าเขาก็มีเหมือนกันพลอยสัญญากับเราได้ไหมว่าพลอยจะไม่ลืมเจิดในวันข้างหน้าพลอยก็ได้ซบไหล่เจิดแล้วบอกว่าเธอไม่มีวันลืมเจิดหรอกทำให้เจิดเขินมากๆแล้วทั้งสองก็เดินจับมือกลับบ้านพร้อมกันทางด้านของโบกับเตยทั้งสองก็มาเต้นถ่ายคลิปเอาไปลง TikTok กันพอโบเห็นคลิปของเฟิร์นที่ถ่ายคู่กับยายลงเธอก็รู้สึกอิจฉามากที่เฟิร์นมีคนดูตั้งเยอะโบก็เลยจะไปเรียกพ่อของเธอมาถ่ายด้วยกันเผื่อว่าเธอจะดังเหมือนเฟิร์นบ้างส่วนบักเตยเฟิร์นก็ได้โทรมาหาและบอกให้เตยมาหาเธอตอนนี้หน่อยหลังจากที่เต้ยมาหาเฟิร์น เต้ยก็ถามเฟิร์นว่าเฟิร์นหายไปไหนมา โรงเรียนก็ไม่ไปรู้ไหมว่ามีคนคิดถึง เฟิร์นก็ได้บอกเรื่องทุกอย่างให้เต้ยรู้ว่าเธอขายบริการ ซึ่งบักเต้ยที่รู้อยู่แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรออกไป เฟิร์นก็เลยขอเลิกกับบักเต้ย เพราะคนดีๆอย่างเต้ยกับคนอย่างเราคงจะรักกันไม่ได้หรอก เฟิร์นก็ได้บอกลาเต้ยเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะเดินจากไปแล้วปล่อยให้เต้ยนั่งร้องไห้เสียใจอยู่คนเดียวตัดมาที่เจ๊กเขาก็มานั่งเล่นที่บ้านของลุงลำแคนจนดึก ลุงก็ถามว่าดึกแล้วทำไมยังไม่กลับ เริ่มชอบหมอลำขึ้นมาแล้วใช่ไหม เจ๊กก็บอกว่าใช่ ผมคิดว่าอยากจะตั้งวงหมอลำขึ้นมาด้วย ลุงก็หัวเราะบอกว่ามันจะรอดอยู่หรอ พอให้เจ๊กลองเป่าแคนดู ลุงก็บ่นมันบอกให้เป่าดีๆหน่อยกลัวมันเจ็บหรือไง ทางด้านของนิดที่ได้รับการบำบัดเป็นที่เรียบร้อย เธอก็เดินออกมาจากสถานที่นั้น และไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งไม่ดีอีกเลย หลายวันผ่านมาเป็นวันจบการศึกษาของนักเรียนชั้นม.6 นักเรียนทุกคนต่างก็พากันดีใจมาก แล้วตอนที่ 11 ก็ได้ตัดจบลง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะ บ๊ายบาย